เทคนิคปั้นเพจให้โตไวแบบติดจรวด คุณรู้ไหมคะว่าในยุคนี้การที่คุณจะต้องโตให้ไวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณยังย่ำอยู่กับที่ หรือคุณกำลังอยู่กับความล้มเหลวนานๆ นั่นจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้คุณปั้นเพจแล้วโตไวให้ทำแบบนี้ค่ะ 1นะคะ คือคุณจะต้องแตกต่าง แล้วคุณรู้ไหมว่าในความแตกต่างเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปสร้างสรรค์หรือว่าหาอะไรที่มันแปลกใหม่มาทำให้คุณต้องแตกต่างและโดดเด่นขนาดนั้นหนึ่งอย่างเลยที่จะทำให้คุณแตกต่างก็คือการที่คุณเป็นตัวเองค่ะ เพราะคุณเชื่อไหมว่าในการที่คุณเป็นตัวเองเนี่ยมันจะมีคนชอบคุณ คนที่พูดเหนือ คนที่พูดสำเนียงแบบคุณเขาชอบในสำเนียงแบบเหนือ การที่คุณพูดอีสาน การที่คุณพูดใต้ จะมีคนที่ชอบในสำเนียงแบบเดียวกับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจงเป็นตัวเองไปเลย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะพูดภาษากลางหรือพูดแบบกรุงเทพได้ คุณก็พูดไปเลย แหล่งใต้ไปเลย พูดอีสานไปเลย พูดในแบบที่มันเป็นคุณนั่นแหละค่ะ คนบ้านเดียวกับคุณเขาก็จะชอบในภาษาของคุณ หรือว่าการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ตรง เป็นคนที่ไม่ได้พูดเพราะ เป็นคนที่ไม่ได้เรียบร้อยอะไร คุณจงเป็นตัวเองไปเลย เพราะคนแต่ละแบบจะมีคนที่ชอบแบบนั้นอยู่แล้ว คุณเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะคะ คุณอาจจะชอบผู้หญิงที่เป็นแบบเกาหลีหมวยๆ แต่เพื่อนของคุณอาจจะชอบผู้หญิงที่เป็นคนตาโตหรือว่าในตาแขกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจงรู้ไว้เลยว่า ในการที่คุณเป็นตัวเองจะมีคนที่ชอบคุณอยู่แล้ว ดังนั้นการแตกต่างมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปหาอะไรเลย ถ้าคุณเป็นตัวเองคุณก็แตกต่างแล้ว ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องทำอะไรก็ตามให้ว้าวคนค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ว้าวคน คุณจะไม่สามารถดึงความสนใจจากใครได้เลย คุณจะว้าวคนได้เรื่องของอะไรล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากของคุณมันดูสวยงาม หรือหน้าของคุณมันดูโดดเด่น หรือวิธีการพูดการนำเสนอของคุณเนี่ยมันว้าวคน ดังนั้นเนี่ยลองหาวิธีดูค่ะ ว่าคุณจะว้าวคนด้วยอะไร แต่สำคัญนะคะ วิธีการว้าวคนที่จะทำให้ใครๆก็ชอบคุณ แล้วก็อยากที่จะกดไลค์กดแชร์เพจของคุณ นั่นก็คือเนื้อหาของคุณมันจะต้องแก้ปัญหาให้กับผู้คนค่ะ ถ้าคอนเทนต์ของคุณ เนื้อหาของคุณ คนฟังแล้วรู้สึกได้ประโยชน์ ได้รับการแก้ปัญหา หรือทำให้ชีวิตของคนเนี่ยดีขึ้น นั่นแหละค่ะ มันจะว้าวคนสุดๆเลย ส่วนข้อที่3นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องเข้าถึงความรู้สึกคนให้ได้ค่ะ ซึ่งหนึ่งในวิธีการที่จะเข้าถึงความรู้สึกคนให้ได้นั่นก็คือการยกตัวอย่างของคุณค่ะ เพราะคนเนี่ยชอบที่จะเรียนรู้และจำอะไรเป็นภาพ ดังนั้นถ้าคุณมีการยกตัวอย่างให้คนสามารถเห็นภาพและจินตนาการได้ นั่นจะทำให้คุณเข้าถึงความรู้สึกคนได้มากขึ้น แล้วเวลาที่คุณยกตัวอย่างหรืออธิบายด้วยเรื่องเล่าเนี่ย จะทำให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาที่คนเข้าใจมากยิ่งขึ้น เขาจะรู้สึกว่าคุณอธิบายเรื่องนั้นมันโดนใจเขา เพราะฉะนั้น 3 อย่างนี้แหละค่ะที่จะทำให้เพจของคุณโตไว ดังนั้นเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ครูการันตีเลยว่าเพจของคุณจะโตไวแบบติดจรวดแน่นอน เพราะครูใช้มาแล้วมันได้ผลมากเลยค่ะ ใครที่ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้เราก็มาติดตามกันที่เพจ Kruchulee ค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนของคุณด้วย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ